สวัสดีด้วยจ้ะเอ้ย Tutaphafan จ้ามาค่ะพ้อกันอีกแล้ว มาคลิปนี้เอ้ยนะพาเอ็ดนะคลิปประจำเฮือนค่ะ ต้องหันข้างนี้ค่ะเพราะว่าอีกข้างนึงเอ้ยเป็นสิวเอ้ยเป็นสิวแล้วมันก็น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะมาน่าเกลียดที่มาเฮอโบตรงเฮอพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่งอ่ะหันหน่อยนึงก็เอาค่ะมาค่ะคลิปประจำเฮือนของเอ้ย Tutaphafan ด้วยจ้า มาด้วยจ้ามาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยค่ะคนญ้อภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะภาษาญ้อเพิ่นก็สิบอกว่าเอาบัดนี้นะพาฮ้องเนี่ยผู้ใดน่ะมาฮ้องก็มาฮ้องนำเอ้ยเด้อค่ะออกกำลังกายกล่องเสียงภาษาญ้อบ้านเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นก็สิบอกว่ามาเด้อจ้ะเด้อนั่นมีแหงเด้อค่ะมาเด้อจ้ะเด้อมากินกาแฟดำเกย Tutaphafan เด้อจ้ามาค่ะเอ้ยนะพาหูบกาแฟค่ะมีแห้งมีแห้งค่ะกาแฟอุ่นๆร้อนๆซะเนาะเบิ่งเอ้ยนั่งเบียวเด้อค่ะเอ้ยสินั่งอีกแบบนึงนี่ต้องนั่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เขานั่งเบียวอันโตเบียวอยู่แม่นบ่ตัวตัวโตเบียวนี่ภาษาภาคกลางเขาว่าโตเอียงเนาะค่ะเนาะเอียงแบบนี้สินี่นะนั่งให้มันตรงๆได้แม่นบ่บัดนี้ก็มาบ่ค่ะค่อยๆจิบกาแฟดำไปนำเอ้ยเนาะนี่อืมเบิ่งแม่ค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่เนี่ยมองนี่ค่ะพี่พี่พี่มองนี่ทางไปนิ้วมือเอ้ยนกแก้วเด้อค่ะนะนกแก้วจับอยู่นำอันอันมักทั่วดินแห้งเอ้ยก็นึกว่าพันน่ะไปไวค่ะมื้อนี้พันอยู่สงสัยเฝ้าหมดมือเลยว่าหั่นนกอื่นมาก็บ่ได้ค่ะมีการหายกันนำก็บ่ติแล้วเนาะค่ะเนาะก็เห็นมาทีแรกหลายตัวอยู่มื้อนี้เหลืออยู่สองตัวสามตัวอันตัวอื่นก็พันบินหนีไปมองอื่นเลยบ้านสองตัวนี้พันเฝ้าอยู่ ตัวที่สามมันเพิ่งบินไปเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้ก็นกแก้วเนาะค่ะจอบอยู่ว่าตั้งหลายมื้อเด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตาก็ได้ จอบนกแก้วอยู่สามมื้อ มันคือบ่มาว่ะปกติมันมาเวลานี้นะว่ะอันสิบเอ็ดโมงสี่สิบ สิบโมงสี่สิบห้าฮอดสิบเอ็ดโมงนี่เพิ่นสิมา บัดนี้ จอบอยู่หลายมื้อเอ้ยก็เอ้าคือบ่มาเพิ่นเปลี่ยนทางอื่นบ่ว่ะ พอดีเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านเพิ่นเลยเอาอันมักถั่วดินถั่วลิสงแห้งเนี่ยค่ะแล้วก็พวกอัน มักถั่วเม็ดถั่วแห้งเพิ่นเลยเอามาแขวนไว้ ก็เมื่อวานนี้ก็บ่มาเลยค่ะนกเพิ่นใส่เพิ่นยังบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นเอามาแขวนตอนอยากอันแรงๆแล้ว บินไปละ วันนี้เลย พูนมื้อเช้านี่มาเลย มาตอนเวลาเพิ่นมาสิบโมงสี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ บินมาเพราะว่าเป็นห้าหกตัวจับเต็มหมดเลยค่ะ แต่เอ้ยมันจับจับกล้องบ่ทันเอ้ยเลย ถ่ายลงมันมีอยู่สามสี่ตัวเพิ่นเลยบินหนีก็ก่อน แล้วอันหมู่เพิ่นเลยบินไปมองอื่นแล้วเหลืออยู่สามตัว เหลืออยู่สามตัวตอนนี้เนาะสามตัวอีกตัวนึงอันเออบินไปแล้วเหลืออยู่สองตัวมันนี่ ก็งามตาดีค่ะวันนี้นกอื่นมาก็กำบ่เฮอเข้าค่ะนกแก้วนี่ก็แปลก หาย นกอื่นมาเกินนี่ก็หายอันที่เกอมักทั่วดินน่ะนะเอ้ยก็เลยอยากขึ้นอยากหัว ก็นึกว่านกก็ห่วงกินคือกันเนาะค่ะเนาะเฮงเอ้ยเฮงเว้าให้ฟังดอกค่ะ <laughs> เอ้ยก็เลยไปอันถ่ายพันลงอันหลายคลิปอยู่เห็นพันจับอันนี้เอ้ยว่ามันงามตาดี แต่ว่าบ่เฮอเข้าเด้อค่ะนกเกอนกน้อยนกเด้อพันก็ไล่หนีหมด เออแปลกดีเอ้ยเอ้ยเฮงคิดไปดอกค่ะนึกว่านกนึกว่านกอันนี้เพิ่นสิบ่ห่วงของห่วงค่ะ ห่วงของกินคือกัน อันนี้ก็คลิปกาแฟดำเนาะค่ะเนาะอ่ะเบิ่งบังหน้าเด้อกัน คลิปกาแฟดำค่ะกับอันเว้าเรื่องนกแก้วเนาะจ้ะเนาะ